สวัสดีค่ะ เราก็ถึงแปลงกะหล่ำแล้วนะคะ พี่ชันไหม พี่ ชันไหมบอกเพื่อนๆนะ
ชัน
นะคะ
ไหล
พี่ระวังวิ่งเลยไปนู่นเลยนะนะดูเพื่อนๆ พี่เดินลงไปสิ
มีคนอยู่นู่นอ่ะ
ไหนอะอ๋อ
เขาเป็นเจ้าของที่นี่หรือเปล่า
น่าจะใช่ ดูนะคะกะหล่ำ อุ้ยข้างล่างก็เป็นแปลงกะหล่ำนะเตง ถูกไหม อุ้ยชันมากเพื่อนๆอุ้ยกะหล่ำสวยมากเลยอะ
พ่อ
พ่ออยู่ไหน ดู
พ่อ
คนอยู่นู่นนะ กะหล่ำสวยเนาะ <laughs> อุ้ยชันมากเลยเตง คนตัดจะไม่แบบ <laughs> หัวผิด
ถ้าเขาแบบรีบโดนเขาตกเลยนะ
ไม่กลัวคนตัดแน่เลย สวยมากนะคะ พี่จะเดินลงข้างล่างเหรอ ข้างล่างมีแม่น้ำ หืม เอาพี่เดินลงไป สวยเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายข้างล่างแล้วก็ขึ้นข้างบนนะคะ ชันมาก
โอ้มองข้างบนคือสูงมาก
หืม
หารถไม่เจอเลยอะ
เหรอ
พ่อ พ่อคนอะ
พี่กลัวไหม หันหน้ามา <laughs> ไหน เอาเอาเดินลงไปเรื่อยๆอ่ะ แม่จะได้รอถ่ายตรงนี้อ่ะ
รองเท้า
รองเท้าลื่นแล้ว ฮะ เหรออุ้ยดูปลาดิ กลับแล้วยังเตง จะเดินลงไปอีกเหรอ อ่ะเดินลงไป
การเดินผ่านอันนี้มันต้องลำบาก
มันชันมากเลยนะ หืม
มองข้างบน มันน่ากลัว
หืม
มองข้างบนมันน่ากลัว
ไป ชันไหม ชันไหม ไปพี่เดินขึ้นข้าง
<laughs>